ออก32อีกอะ
เออ432อุ้ยไม่ได้ใส่เสื้อ
ที่ผายซื้อเมื่อวานนี้ วันนี้ไม่มีเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน วันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวยอีกแล้วนะคะ นี่ป้าวันก็ได้เดินทางมาเยี่ยมแม่คุณแม่ป้าวันที่เพชรบูรณ์นะคะป้าวันถึงบ้านโดยปลอดภัยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะวันนี้ฮานอย อันนี้ก็จะเป็นครอบครัวใหญ่หน่อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นคุณยายค่ะนี่ก็จะเป็นแม่ป้าวันค่ะ สวยไหมคะแม่ป้าวัน สวยไหมคะ อ้าวสวัสดี FC หน่อยค่ะ คุณยายขาคุณยายแก้ว สวัสดีค่ะ FC หน่อย
พูดไม่เป็น
สวัสดีก่อนเร็ว
อ้าว สวัสดีค่ะ
คุณยายคะวันนี้รัฐบาลงวดวันที่16นี้มีเลขอะไรเด็ดๆให้ FC มั่งเนาะ
โอ้ย
เอาบอกมาที่ว่าอะไรครับ
เลขอะไรเนาะ
ซื้อเองยังไม่ถูก ซื้อยังไม่เคยถูกเลยจะไม่จะบอกให้เขาได้ไง
อันนี้ก็จะเป็นพี่สาวป้าวันนะคะ พี่สาวคนสวยค่ะ มืดหน่อยอะเนาะมืดหน่อยมืดหน่อย เป็นพี่สาวป้าวันนะคะ ที่แม่ป้าวันก็อยู่กับแม่ป้าวันเนาะ มาถามมาสัมภาษณ์พี่ลุงดีกว่า ลุงงวดนี้ มีเลขอะไรมั่งเนาะ
อ๋อ
รัฐบาลงวดนี้
งวดนี้ มาแรงก็คือ5
มาแรงคือ5อีกตัวหนึ่งอ่ะเอาตัวอะไรใส่
อ๋ออีกตัว น่าจะเป็น7มากกว่านะ
7ล่างหรือบนคะ
อ๋อ น่าจะขึ้นบน
ขึ้นบนทั้ง5ทั้ง7เลยใช่ไหมคะ
ใช่
รัฐบาลงวดนี้วันที่16นะคะน้องๆค่ะ ถ้าน้องๆมีตัวเด็ดตัวไหนก็ลองหาใส่ดูนะวันนี้คุณลุงก็ให้แนวทางแล้วเนาะ ยังไงน้องๆคนไหนชื่นชอบก็ลองดูเนาะลองดูว่าตัวอะไร สวัสดีค่ะ FC ยัง
สวัสดีครับ
<laughs> ไอ้นู้นก็จะเป็นน้องสาวป้าวันค่ะนี่ก็จะเป็นญาติญาติกันเนาะ <laughs> สวยๆทั้งนั้นเลยอายุอ่อนๆทั้งนั้น
ป้า
น้องสาว
<laughs> เดี๋ยวมาสัมภาษณ์น้องสาวป้าวันน้องสาวแม่ป้าวันก่อนเนาะว่างวดนี้จะได้ตัวอะไรเนาะเผื่อจะได้เอามาผสมกัน
โอ้โหไม่ได้เลย
อะค่ะขอสักตัว
ไม่
เผื่อจะเอามาใส่กัน
จะไปเอาอะไรล่ะตัวเองซื้อยังไม่ถูกเลยอ่ะ
ว่าไง
พูดอย่างนี้ FC ใจหายหมดเลย
ไม่ที่แล้ วซื้อ517มันออก417อย่างเงี้ย
อย่างนั้น FC ป้าวันเนี่ยต้องลดซื้อแต้มลดแต้มแล้วเนาะ แต่ของลุงอ่ะแน่นอนกว่านะเด่น5แล้วก็เด่น 7เนาะเด่น5 เด่น7นะคะเด่น5เด่น7อีกตัวนึงน้องๆก็ลองหาไปใส่ดูเนาะ
อันนั้นเขาเล่นน่ะเอออ่า อ่า
เหมือนอย่างกับน้องๆที่ว่าอยู่ในกลุ่มหวยซองป้าวันเนี่ยเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวให้ป้าวันพักเหนื่อยสัก ชั่วโมง2ชั่วโมงอาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวป้าวันจะไลฟ์สดแล้วก็วางแนวทางให้นะคะเหมือนน้องๆที่ว่าอยู่ในกลุ่ม แนวทางต่างประเทศเป็นยังไงกันบ้างเนาะ
ผมนี่ฉีดได้ยัง เข็ม3ไปแล้ว
ก็ตัวเลขก็อาจจะงุกงงิกหน่อยเนาะเพราะป้าวันอยู่ในรถอะเขียนอะรถมันเด้งไปเด้งมาเนาะซึ่งป้าวันก็ยังไม่ได้ดูป้าวันก็เพิ่งถึงอะค่ะ
ฉีดได้เลยใช่ไหม
นะคะ
ไข้หวัดใหญ่ไม่ฉีด
ยังไงก็เดี๋ยว อาจจะเป็นคืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวป้าวันก็จะมาวางแนวทางให้นะคะ
เมื่อไหร่อ่ะ
ตอนนี้ป้าวันเองก็ได้เปิดรับ
กี่โมงนะ
กลุ่มหวยซองแนวทางรัฐบาล
ที่ไหนอ่ะ อ๋อ
สายมาเลเลขวิ่งตัวเดียวนะคะก็น้องๆยังไงก็ สมัครเข้ามา ทักเข้ามานะคะน้องๆคนไหนสนใจก็ทักไลน์เข้ามาค่ะนะคะ
เดินไปหาเขา
ก็ป้าวันก็จะส่งให้เหมือนทุกครั้งเหมือนทุกงวดนะคะ ส่งให้เหมือนทุกครั้งทุกงวด ก็วันที่15เที่ยงคืนเดี๋ยวป้าวันก็จะส่งให้เหมือนเดิมนะคะค่ะยังไงเดี๋ยวป้าวันค่อยมาวางแนวทางหลักร้อยให้พรุ่งนี้ถ้าไม่พรุ่งนี้ก็คืนนี้นะคะเพราะว่าป้าวันก็เพิ่งมาถึงเนาะป้าวันเหนื่อยค่ะนะคะยังไม่ได้นอนเลยยังไงก็ขอน้องๆก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูเนาะเพราะว่าลุงก็ให้มาแล้ว5และ7เนาะแนวทางลองไปหาใส่ดูอีกสักตัว นะคะมีตัวไหนตัวเด่นก็ลองเอาไปจับดูไปหาลอตเตอรี่ไว้นะคะ
65
ค่ะยังไงก็ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ๋ออ่า